นะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะ หลวงพ่อก็บอกวันเวลาทุกวันเลย แล้วมีใครคิดได้บ้างว่าวันเวลาเนี่ย มันก็คือธรรมะ มีใครคิดออกบ้างว่า วันเวลาเนี่ยมันคือธรรมะนะ เวลาหลวงพ่อสื่อ ถึงวันเวลา เช่นการบอกวันเวลาเนี่ย แต่คนไหนที่ ศึกษาธรรมะเนี่ยมีสะดุ้งนะโยมนะ มีสะดุ้งทำไมถึงสะดุ้งโยม เพราะมันเห็นสังขารที่น่ากลัว มันมีภัย เอ้ามันยังไงกันแค่วันเวลามันจะมาเห็นสังขาร ที่น่ากลัวและมีภัยได้อย่างไร ก็วันเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรา มันเกี่ยวข้องกับคำว่าเราก็มีเราอยู่ในกาลเวลาใช่ไหม ทุกวันทุกเวลามันผ่านไปผ่านไปมีเราไหมล่ะ มีเรา แล้วองค์ประกอบที่ทำให้เป็นเราเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือสังขาร วันเวลามันเกี่ยวกับสังขารสังขารก็เกี่ยวกับวันเวลา แล้วสังขารเนี่ย เราก็หลงไปยึดมันเนี่ย มันมีเราเพราะมายึดสังขาร สังขารมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆยิ่งวันเวลามาก มากเท่าไหร่ นะสังขารมันก็ คืออายุของมันที่มันรวมตัวเป็นเราก็ลดลงเท่านั้น เนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะอายุที่เราได้คือชีวิตที่เราสูญเสียไป จริงไหม วันนั้นวันนี้หลวงพ่อนึกถึงพศสมัยแต่เราเป็นเด็กพศแต่เราเป็นเด็กพศนั้นน่ะ มันห่างออกไกลออกเป็นอดีตไปเรื่อยๆเป็นอดีตไปเรื่อยๆเนี่ยผ่านมาผ่านมา เรื่อยๆจนกระทั่งเป็นหนุ่มพศในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มมันเคยผ่านมาไง แล้วมันก็ห่างออกห่างออกทุกครั้งที่หลวงพ่อพูดถึงวันเวลาเนี่ย คือบอกทุกคนว่าเนี่ย มันไม่หยุดเนี่ย มันไม่หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาบอกวันเวลาใหม่เนี่ย วันนี้วันที่17เมื่อวานนี้หลวงพ่อบอกวันที่16ใช่ไหม วันนี้มาเป็นวันที่17นะ มันไม่หยุดนะเดี๋ยวจะมีวันพรุ่งนี้วันที่18ก็มาบอกกันอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเอามันผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆแล้วพศต่างๆวันเดือนปีต่างๆมันไกลออกไกลออก คือมันทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆทีนี้มันมี ความเป็นเรา ความเป็นเราที่อยู่ในสังขารรูปนามเนี่ย มันมีสิ่งนี้อยู่นะ แล้วแต่ละขณะขณะของวันเวลาเนี่ยความเป็นเราเจออะไรบ้าง โยมบางอย่างที่เจอเนี่ยมันหงายหลังเลยนะ มันร้องไห้นะ มันแทบจะเป็นบ้าเลยนะที่มันเจออยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันมีเราอยู่ในห่วงกาลเวลา บางช่วงบางขณะของกาลเวลาเรารู้สึกดีดีมาก มีความสุขมาก แต่มันก็ไม่เที่ยง มันก็ผ่านไปความสุข มากแค่ไหนมันก็ผ่านไปผ่านไปแต่บางช่วงบางขณะนะ มันทุกข์มาก ทุกข์มากอยากจะฆ่าตัวตายทุกข์มากสับสนมากเครียดมากวิตกกังวลมาก กลุ้มใจมากโศกเศร้าเสียใจมาก โยม แต่มันก็คือวันเวลาที่ผ่านไปผ่านไป กับสังขารสังขารกับวันเวลานี้ อันนี้มีอะไรที่เป็นสาระแก่นสารได้ สิ่งที่มันน่ากลัว ก็คือมันมายึดนี่แหละ มันมายึดมันไม่น่ายึดเลยยึดของที่มันไม่มีสาระแก่นสารอะไร ยึดแล้วก็เป็นทุกข์แล้วบางสิ่งบางอย่างที่เรายึดเราพอใจ มันก็จากเราไปจากเราไปเราไม่อยากให้มันจากเราไปมันก็จาก โยมเอ้ยหลวงพ่อเห็น คนแก่ คนแก่เนี่ยแก่มากๆเหมือนโยมแม่หลวงพ่อเนี่ยคุยกับแกทุกวันนะ หลวงพ่อคุยกับโยมแม่หลวงพ่ออายุ82นะ แกบอกว่าแกไปไหนไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ยก็อยู่แต่บ้านเนี่ย จะลุกจะนั่งจะเดินจะไปจะมาจะทำอะไรนี่มันปวดมันเจ็บ มันเมื่อยมันไม่มีแรงกินข้าวไม่ค่อยได้ นะมันไม่ค่อยอยากกินข้าวบางทีกิน 2-3 คำเนี่ย ทั้งวันกินก็ 2-3 คำมันไม่อยากกินเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงด้วย ปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้ นึกย้อนหลังไปเมื่อไม่กี่ปีอ่ะไม่กี่ปีก็คือ10 ปีก็แล้วกัน10 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ ไอ้10 ปีไม่ได้นานนะโยมนะ10 ปีไม่นานนะแป๊บเดียว10 ปีที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้ยังไปยังมาได้อยู่ และย้อนไปอีกนะย้อนไปอีก10 ปีต่อไปอีกเนี่ยก็ยังกระชุ่มกระชวยอยู่ ใช่ไหมแกอายุ60เนี่ยยังกระชุ่มกระชวยยังทำอะไรต่างๆหลวงพ่อไปเยี่ยมนี่แกก็ ยัง กระปี้กระเป๋าอยู่ คือทำอะไรแบบปกติไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แต่มันไม่นานนะมันเหมือนฝันๆนี่แหละ แป๊บเดียววันนี้โยมนะมาพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันเรียกคืนไม่ได้นะสังขารเนี่ย มันมีแต่จะเสื่อมไปทรุดไปเสื่อมไปทรุดไปรู้ไหมหลวงพ่อคุยกับโยมแม่หลวงพ่อทุกวันนี้คุยว่าไง หลวงพ่อคุยกับโยมแม่ว่านี่แหละอยู่นะอยู่เตรียมตัวตาย อยู่แบบรอตาย โยมแม่ก็บอกว่า จริง โยมแม่ไม่ปฏิเสธโยมแม่ก็อยู่รอตาย รอวันตายแค่นั้นเนี่ย ก็เลยชวนกันดู สังขารดูธรรมะให้แกพยายามฝึกใจ ให้ใจเนี่ยมันว่างๆไม่มีเราไม่มีของเรา โยมแม่ฝึกไว้นะไม่มีเราไม่มีของเรา เวลาโยมแม่จะตายก็ ไม่ต้องมีเราตายนะ แล้วไม่ต้องคิดถึงใครด้วย ไม่ต้องมีใครหรอกโยมแม่บอกทุกวันนี้แม่ก็ไม่มีใครแล้วไม่คิดถึงใครแล้วหลวงพ่อบอกสาธุดีแล้ว ก็คุยธรรมะกับโยมแม่อย่างเงี้ย คือแกจะไม่ไหวแล้วอะแกหมดแรง โยมพ่อก็เหมือนกันโยมพ่อเดินเซไม่ได้เจ็บป่วยนะทุกวันนี้แต่ก็เดินคล้ายๆกับว่า เดินแล้วมันก็เซนะคนแก่ไม่ค่อยมีแรงโยมพ่อ91โยมแม่82 อยู่ด้วยกัน2 คนนะ โยมพ่อตามองไม่ค่อยเห็นนะ ตาแกมองไม่ค่อยเห็น ส่วนโยมแม่หูไม่ค่อยดี สองเฒ่าตายายอยู่ด้วยกัน นะแต่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ได้ติดเสื่อติดหมอนนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีแรงคนแก่ไม่ค่อยมีแรง กระย่องกระแย่งแต่ก็พอลุกพอนั่งพอไปพอมา ทำกิจกรรมส่วนตัวอะไรเงี้ยก็พอได้ไง คือมองแล้วจะเรียกความหนุ่มความสาวคืนมาไม่ได้แล้ว มันมีแต่จะร่วงโรยไปเรื่อยๆทรุดไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งโลงศพรออยู่ นะโลงศพรออยู่หลวงพ่อก็ดูแต่โลงศพเห็นแต่ศพโยมพ่อโยมแม่ นะนอนอยู่ในโลง มาคิดว่าถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะเรายึดไว้โยมนะยึด ว่านี่เป็นเราของเราของเราเนี่ย โยมมันจะเป็นทุกข์นะ มันจะเป็นทุกข์ มันน่ากลัวตรงนี้แหละกลัวตรงที่ว่าไปยึดนี่แหละ ยึดว่าเป็นของเรา พ่อเราแม่เรา ตัวเราเนี่ยมันเป็นทุกข์ ยังไงมันก็ไม่อยู่ มันจะไม่เป็นไป ตามแรงปรารถนาของใครของเรามันไม่สนใจอะไรหรอกสังขารเนี่ย วันเวลามันก็ผ่านไปเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ไหนแต่ละคนแต่ละคน ยังไงเสียมันก็ต้องหมดไป ต้องสูญสลายไปไม่อยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราได้เรียนรู้ความจริงไว้ก่อน ความจริงว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยง เพื่อให้เราเบื่อหน่ายจะได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันเนี่ย สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ก็คือมันบีบมันคั้นในตัวมันเองมันทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่ในสภาพแบบเนี้ยไม่ได้โยมดูผมเลย ผมทำไมมันป่งออกไปเรื่อยๆงอกออกไปเรื่อยๆ เนี่ยหลวงพ่อโกนผมเนี่ยนะ1 เดือนก็โกนครั้งหนึ่งใช่ไหม โกนแล้วมันก็ โผล่ขึ้นมาอีก โผล่ขึ้นมาถึง1 เดือนโกนทิ้ง แต่ผ่านก็โผล่ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย เนี่ยโยมดูนะมันทนไม่ไหว มันเป็นทุกขังในตัวมันเองมันบีบมันคั้นทนได้ยากอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนแปลงอะ ทำไมต้องแก่โยมดู สังขารเนี่ย ก็เพราะว่ามันทนไม่ไหวถ้ามันทนได้ไม่มีอะไรบีบคั้นมันก็ไม่แก่อยู่ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้นใช่ไหม อันนี้มันมีแก่เนี่ย มีแก่มีเจ็บมีตายเนี่ยก็มันเป็นทุกขังไงในตัวมันเองอะ ให้เห็นอย่างเนี้ยว่าเป็นทุกขังมันจะได้เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็จะได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมัน ดูความจริงไงโยมคนไม่ดูกันไง คนไม่ดูชาวพุทธเราไม่ดูความจริง ไม่เรียนรู้ความจริง แล้วมันต่อต้านความจริงเวลาที่มีการตายขึ้นมาทำไมเป็นทุกข์อ่ะ แก่เป็นทุกข์เนี่ย นะตายเป็นทุกข์เนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นโยม ก็เพราะว่ามันต่อต้านความจริง ทำไมถึงต่อต้านความจริง นะก็เพราะมันไม่รู้ความจริงไม่ได้เรียนรู้ความจริงว่ามันเป็นเช่นนี้เองอ่ะมันก็เลยต่อต้าน ยิ่งต้านยิ่งเป็นทุกข์อย่างเวลามีการตายเกิดขึ้นโยมนะคนโศกเศร้าเสียใจกัน นะเมื่อคนในครอบครัวหรือคนอันเป็นสุดที่รักล้มหายตายจากไปเนี่ย นะคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ นั่นเป็นเพราะว่ามันมีแรงกดดันบีบคั้นที่ชื่อว่าทุกขัง ทุกขังบีบคั้นจิตวิญญาณด้วยนะให้จิตวิญญาณกระสับกระส่าย ควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้ แล้วทำไมจึงเป็นทุกขัง คำตอบก็คือมันไปต่อต้านมันไม่อยากให้ตายไม่อยากให้พ่อตายแม่ตายผัวตายเมียตายลูกตาย มันต้านไง จริงไหมโยม ถ้าไม่ต้านไม่ทุกข์นะอันนี้มันไปต่อต้านความจริงความจริงเขาฟังเราไหม ความจริงเขาไม่ฟังเรานะเขาก็ยังคงเป็นความจริงของเขาอยู่อย่างนั้นเนี่ย อนิจจังอยู่อย่างนั้นก็สังขารเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงทุกขังบีบคั้นทนได้ยากและอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจ อนัตตาไม่อยู่ในอำนาจคือบังคับให้มันหยุด ห้ามเป็นอื่นต้องเป็นอย่างนี้อย่างที่ฉันอยากให้เป็นได้ไหม ไม่ได้บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ความจริงเข้าไปเรื่อยๆเขาอิสระโยม โยมศึกษามันบ้างไหม ทุกวันนี้ได้ศึกษาไหม ไม่ใช่ไหมโยมไม่ศึกษาแล้วอยู่กันยังไง อยู่กันยังไงโยมก็อยู่แบบหลงหลงนี่ไง หลงยังไง ก็หลงสังขารว่านี่คือเรานั่นคือสุดที่รักของเราสุดที่รักของเรา ก็คือพ่อคือแม่คือลูกคือผัวคือเมีย นะหลงอย่างเงี้ยหลงเสพ หลงเสพ แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นทุกข์ คนเหล่านี้กลายเป็นเหยื่อของเราเนี่ย หนึ่งหลงว่าร่างกายจิตใจนี้เป็นเรา สองหลงว่าร่างกายจิตใจต่างๆเหล่านั้นเป็นเขาเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็นต้น เนี่ยมันหลงอยู่อย่างเนี้ย หลงเป็นตัวเป็นตนแล้วก็เอามาเป็นเหยื่อ เสพกันไปแต่ละวันแต่ละขณะเพลินทีเดียวเชียวเพลินทีเดียวเชียวนะ ในขณะที่สังขารเขาก็ยังคงเป็นไปตามกฎของเขาคืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงทนได้ยากไม่ใช่ตัวตนอะไรทั้งนั้นเนี่ย เขาไหลไปเรื่อยๆแล้ว ก็จึงมี ความแก่ความเจ็บและความตายนั่นคือความจริงที่ทุกคนจะต้องเผชิญจะต้องเจอคนไหนไม่ศึกษาความจริงไว้ นะโยมนะมันเวลาที่มันไปเผชิญกับสิ่งเหล่านี้มันก็จะ ต่อต้าน ทุกคนเนี่ย มันจะต่อต้าน เมื่อต่อต้านก็เป็นทุกข์ ทุกอย่างนะโยมนะทุกอย่างเลยนะถ้าเราไม่ต้านความจริงมันไม่ทุกข์หรอกไอ้ที่เป็นทุกข์เพราะไปต่อต้านมัน เมื่อต่อต้านก็มีแรงกดดันบีบคั้น อย่างคนด่าเราเหมือนกันนะ เราลองศึกษาดูดีๆนะศึกษาให้รู้ความจริง ว่ามันเกิดดับนะ มันเกิดดับแล้วมันไม่มีคนนะลองศึกษาข้อนี้ไว้เนี่ย ไม่มีคนในรูปนาม แล้วเสียงทั้งหลายที่ดังขึ้นเนี่ย มันก็เป็นแค่รูปธาตุดังขึ้นแล้วดับไปดังขึ้นแล้วดับไปไม่มีใครด่าใครไม่มีใครด่าใครมีแต่รูปนาม สภาวะรูปสภาวะนามเกิดดับโยมเคยศึกษาอย่างนี้ไหม ถ้าโยมศึกษาเห็นความจริงอย่างนี้อยู่ในใจเสมอโยมถูกด่าเท่าไหร่โยมก็ไม่ทุกข์นะ ที่เป็นทุกข์อยู่ก็เพราะว่ามันต่อต้านความจริงไง ความจริงที่แท้จริงคือรูปนามเกิดดับจะไม่มีใครด่าใครหรอก โยมเชื่อไหมไม่มีใครด่าเราไม่มีเราถูกด่า ไม่มีหรอกความจริงมันมีแค่รูปนามเกิดดับ แต่เราไม่เรียนกันไงเราไม่เรียนรู้ ก็เลยหลงไปว่ามีเขาด่าเราเราไม่ชอบเขาเราเหม็นขี้หน้าเขาเหล่านี้เป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์แค่ไหมโยมนั่นแหละก็เพราะมีความโง่ความหลงมันทำงานอยู่ในจิตธรรมชาติของ กิเลสกิเลสนั้นน่ะคือธรรมชาติอันเป็นเหตุให้จิตเศร้าหมองคือความโง่ความหลงหลงรักหลงชัง รักโลภโกรธหลงเนี่ยพวกเนี้ย มันก็เป็นธรรมชาติ หนึ่งเป็นสภาวะธรรมคือนามธรรมนะโยมนะพวกนี้เป็นนามธรรม แล้วมันก็เกิดดับเกิดดับโยมดูแล้วโยมโกรธเนี่ยความโกรธเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นสังขารโกรธเท่าไหร่ก็ดับเท่านั้น มันเป็นสภาวะนาม หรือเป็นนามสังขารเกิดดับเกิดดับมันไม่เที่ยง ได้ศึกษาไหม ไม่ศึกษา เมื่อไม่ศึกษาเราเห็นเลยนะคนทั้งหลายเขาไม่ศึกษาเขาจึงโกรธกันอยู่อย่างนี้รักกันโกรธกันเนี่ยคือไม่ได้ศึกษามันจะมีทั้งความรักความโกรธความเกลียด อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความหลงแล้วก็หลงรักหลงเกลียดหลงรักหลงเกลียดแต่ละคนเนี่ยจึงมีเรื่องชมกันบ้างแช่งกันบ้างนะยกยอกันบ้าง สรรเสริญเยินยอกันก็มีนะนินทากันก็มี มีชอบมีชัง เขาอยู่ด้วยความหลงถ้าหลงแล้วมันก็มีอย่างเงี้ยแล้วในสังคมโลกเรา ก็มีแต่คนแบบเนี้ยคือเขาไม่ศึกษาความจริงกัน นะเมื่อเผชิญกับความเป็นจริงเนี่ยเขาก็จะต่อต้านในบางสิ่ง เมื่อถูกด่าถูกนินทาถูกกระทบแล้วรู้สึกไม่ดีเนี่ยตามโลกสมมติมันก็ต่อต้านก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าไปเจอสิ่งสมมติเช่นเขาชมเนี่ยเสียงชมเนี่ยมันก็ชอบพอใจไงอันนี้ไม่ต้านนะอันนี้รับทันที แต่ถ้าเกิดเสียงด่าเนี่ยมันจะออกมาต่อต้านนี่ ทั้งที่จริงๆแล้วมันก็คือเสียงถ้าเราศึกษาธรรมะมันก็มีแค่รูปธรรมนามธรรมใช่ไหมเสียงที่ดังขึ้นคือรูปธรรม เกิดดับตัวได้ยินเสียงเป็นนามธรรมเกิดดับ ไม่มีใครด่าใครจริงๆหลวงพ่อเทศบ่อยโยมนะไม่มีใครด่าใครไม่มีใครถูกด่าใครที่ยังจมอยู่กับความคิดที่ว่าเขาด่าเราเราถูกเขาด่าอะไรประมาณเนี่ยคือคนโง่ พูดให้เป็นธรรมะนะ คำนี้แรงอยู่เหมือนกันนะ คนโง่เนี่ย แต่หลวงพ่อไม่ออกชื่อใครนะ พูดให้เป็นธรรมะไงไม่ออกชื่อคนไปออกชื่อก็ทำไม ไม่เกี่ยว พูดให้มันเป็นประเด็นน่ะ คนไหนที่ยังเชื่อว่าเขาด่าเรา นะเราถูกด่ามาด่าเราทำไมรู้จักไหม เราเป็นใครอะไรต่างๆหาทางแก้ตัวบ้างอะไรบ้าง เกิดกดดันบีบคั้นเนี่ยคือโง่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 อะไรเงี้ยเนี่ยไม่ศึกษาธรรมะก็โง่อยู่เงี้ย ใครที่ยังเหม็นขี้หน้ากันอยู่คือคนโง่งั้นเนี่ย จริงๆนะโยมนะเป็นประเด็นในทางธรรมลองพิจารณาดูสิ มันมีคำอธิบายมีเหตุผลที่อธิบายได้อะ ฉันเหม็นขี้หน้าแกฉันไม่พอใจแกคือโง่เนี่ยซึ่งจริงๆไม่มีแก เป็นไปไม่ได้ที่จะมีแกในรูปนามอ่ะ ศึกษาบ้างไหมล่ะ ไม่เลย นั่นแหละก็ไม่ศึกษาเพราะฉะนั้นฉันก็เหม็นขี้หน้าแกอย่างเงี้ย คนคนนั้นยังไงเสียฉันก็ไม่ชอบหรอกฉันเหม็นขี้หน้าเขา นะอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันไม่ชอบ นั่นแหละความคิดอย่างเนี้ยนะความคิดนี้เป็นความคิดที่เกิดขึ้นจาก กิเลสความโง่ความหลงนั่นแหละ แล้วก็ทำให้เจ้าของเป็นทุกข์ไอ้ความเกลียดความเหม็นขี้หน้าเนี่ย ธรรมชาติเช่นเนี่ยมันทำให้ความเป็นเราต่อต้านเขา ยิ่งต่อต้านมากยิ่งทุกข์มากอ่ะ จริงไหมต่อต้านมากทุกข์มากเนี่ย ทุกข์ก็มีอยู่กับเรานี่แหละทุกข์ก็มีอยู่กับความโง่นี่แหละโง่ที่ขณะขณะเนี่ยมันไม่เรียนรู้ความจริงก็เป็นอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้น คนไหนที่มีปัญญาฟังพระพุทธเจ้าท่านเทศนา อย่างที่หลวงพ่อเทศให้ฟังเนี่ยหลวงพ่อก็เทศตามที่พุทธเจ้าสอนนะโยมนะหลวงพ่อไม่ได้พูดเอาเองนะโยมคิดว่าหลวงพ่อพูดเอาเองเหรอ ไม่ใช่นะสิ่งที่หลวงพ่อเทศอยู่ทุกวันเนี่ย ก็คือเทศความจริง ในสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงแสดงไว้ ท่านทรงแสดงไว้อย่างเนี้ยคือท่านแสดงเรื่องอริยสัจได้แก่ความทุกข์อันเกิดขึ้นจาก สมุทัยได้แก่ความโง่ไง ท่านบอกว่าทุกข์มีกับทุกขณะกับเราเนี่ยกับทุกๆคนสัตว์โลกเนี่ยมีทุกข์ทุกขณะมากน้อยก็มันก็มีอ่ะ แล้วท่านก็บอกว่าที่เป็นทุกข์เนี่ยเพราะมันมีความโง่อยู่ ที่ขณะนะความโง่ไม่ได้อยู่นอกขณะนะแต่อยู่ที่ขณะ จริงโยมหลวงพ่อก็เลยมาอธิบายให้ฟัง ว่าเมื่อมีความโง่แล้วมันทุกข์อย่างไร ก็เลยพูดถึงละครของสัตว์โลกที่เป็นเรื่องเป็นราวที่พวกเราสื่อสารกัน สมมติกันขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวข้องกันอยู่เนี่ย มันก็มีสิ่งสมมติมากมายมีตัวละครเยอะแยะ แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากความโง่นะ ทุกคนที่มีเราเราเราอยู่ที่รูปนามเนี่ยนั่นคือโง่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  เราเกลียดเขาเราเหม็นขี้หน้าเขาเนี่ยคือโง่โง่โง่เนี่ยแล้วในเมื่อมีความโง่หาเรื่องกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันเกิดดับเกิดดับอยู่มันก็จึงมีทุกข์อยู่อย่างเงี้ยทุกข์มันก็มีอยู่ที่ขณะขณะก็ถูกแล้วไง แล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ก็อย่างโง่ไง อย่างโง่ก็คือแต่ละขณะขณะทำจิตให้ว่างจากความโง่ดิ ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขามีแต่สิ่งปรากฏอย่างโง่ไปยึดมันน่ะ อย่ายึดว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นเราเป็นเขาลองอย่ายึดคืออย่างโง่ไง อย่างโง่ไปยึดสังขารที่เกิดดับเกิดดับไปทุกขณะทุกขณะของกาลเวลาเนี่ย ที่หลวงพ่อพูดถึงวันเวลาเนี่ยอย่างโง่ดิ ทุกขณะขณะแวบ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 เนี่ยลองให้มันว่างจากความโง่นี่มันจะไม่ทุกข์หรอกเรื่องจริงใช่ไหมโยม เมื่อไม่โง่มันก็ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องเขาด่าเราเราถูกด่าก็ไม่มี เรื่องเราแก่ก็ไม่มีเราหายไปเลย มันก็มีแต่ปรากฏการณ์ของรูปนามอย่างกายนั่งนอนยืนเดินเป็นรูปไม่ได้มีเรานี่ กินถ่ายไม่ใช่เรานะนี่เป็นรูปรูปสภาวะ ส่วนตัวรู้นะรู้สึกอยู่เนี่ยมันเป็นนามสภาวะลองว่างจากเราคืออย่างโง่อย่าหาเรื่องกับสิ่งปรากฏเหล่านี้ให้มันว่าง ว่างจากความโง่มันจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ใช่ไหมเนี่ยของจริง เราต้องเรียนต้องฟังให้เข้าใจเข้าใจแล้วก็น้อมใจให้ใจแนบสนิทติดกับความจริงให้ได้ นะเนี่ยการน้อมใจก็ต้องน้อมโดยอาศัยสติสมาธิปัญญานี่แหละ นะ ให้ใจนะน้อมใจให้ใจแนบสนิทอยู่กับความจริง ความจริงที่แท้จริงคือสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนอะไร กาลเวลาก็ทำอะไรไม่ได้นะสำหรับผู้ที่นะมีจิตว่างจากกิเลสกาลเวลาทำอะไรไม่ได้คือไม่ทุกข์ ทุกอย่างเกิดดับเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีเรื่องทุกข์ดับอยู่ตรงนี้นี่เรื่องจริงเลย นี้คือวิชาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับพวกเราเสียดายที่ คนทั้งหลายนะโดยเฉพาะชาวพุทธเรา มีน้อยคนในล้านคนจะมีคนมาศึกษาเรื่องนี้สักคนสองคนแค่นั้นเนี่ย จริงๆนะลองพ่อดูแล้ว เอาชาววัดเนี่ยนะชาววัดเป็นพระเป็นชีเป็นญาติเป็นโยมในวัดแต่ละวัดเนี่ย ใน100วัดเนี่ยอาจจะมีสักคนสองคนแค่นั้นนะ มีแค่คนสองคนที่ศึกษาเรื่องนี้นอกนั้นเขาไม่ศึกษานะ เจ้าอาวาสเนี่ยโยมในเมืองไทยนะวัดประมาณ 40,000 วัด เจ้าอาวาส 40,000 รูปเนี่ยใน 40,000 รูปอาจจะมีสัก100 รูปหรือเปล่า ที่ศึกษาเรื่องนี้นอกนั้นไม่ศึกษา ขนาดพระนะเจ้าอาวาสนะ แล้วโยมคิดเลยจะได้ศึกษามันเป็นอะไร เสื่อมนะเนี่ยการศึกษาเสื่อม คนไม่ศึกษา เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่ไหนโยมบางทีหลวงพ่อดูแล้วมัน หลวงพ่อเทศเนี่ยมันก็จะกระตุ้นได้เป็นเพียงบางคนเท่านั้นเอง ก็แล้วแต่นะคนไหนที่เขารับศึกษาเรียนรู้วิชาพุทธเจ้ามันก็จะเป็นผลดีแก่ตัวเขาคนไหนไม่รับก็อยู่กับความหลงต่อไปเป็นสัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดทำกรรมสร้างเวร แล้วก็รับวิบากกรรมต่อไปมันเป็นเหตุปัจจัยของมันมีอย่างเนี้ย เราก็พิจารณากันดูก็แล้วกัน พูดให้ฟังเท่านี้นะสาธุหน่อย